สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้นายลองคนรักเกษตรครับ จะพามา ฉีดฮอร์โมนเร่ง เร่งดอกแล้วก็เร่งเร่งรวงข้าวให้ ให้ออกดีให้รวงใหญ่นะครับ เราจะมาดูกันเลยครับว่าเราจะใช้อะไรครับ นี่เลยครับนี่ครับ พระเอกของเราครับฮอร์โมนไข่ครับ ฮอร์โมนไข่ที่เราเคยพาทำไปในในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับ ปลาร้าครับ น้ำปลาร้าที่เราหาซื้อได้ทั่วไปครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ นมครับเป็นนมจืดนะครับนมจืดครับ แล้วอันนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ของผมมีผมก็จะจะใส่ไปนะครับ สูตรนี้เราใช้มาแล้ว ทดลองใช้มาแล้วสามปีนะครับ ที่ผมใช้มา สามปีสี่ปีแล้วครับ มันได้ผลครับรวงเมล็ดจะเต็มดีครับ เป็นสูตรที่เป็นแบบ อินทรีย์ครับแบบคือไม่มีสารเคมีครับแต่ถ้าใครจะใช้แบบสารเคมีมันก็จะเร่งเร็วกว่านี้ครับ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งครับเดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับ น้ำเราจะใช้น้ำยี่สิบลิตรนะครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับ น้ำยี่สิบลิตรนี่ ผมจะใช้ฮอร์โมนไข่อยู่ที่ อันนี้แบบเข้มข้นเลยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อนโต๊ะครับ หรือสิบซีซีครับ ใช้แค่นี้พอครับ หอมหอมเหม็นเหม็น หอมหอมคาวๆ น้ำปลาร้าครับเขย่าก่อน ดื่มนะครับไม่ใช่ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ อันนี้อย่าใส่เกินครับน้ำปลาร้า เดี๋ยวใบจะเหลืองนะครับ เพราะมันเค็มนะครับ ปกติแบบอีกสูตรหนึ่งที่เขาใช้เคมีเนี่ยเขาจะใช้เป็น ปุ๋ยยูเรียนะครับแต่เราทำแบบอินทรีย์เราจะใช้ อะไรนะ น้ำปลาร้า หรือใครมีน้ำหมักปลาก็ใช้ได้นะครับ แต่ของผมไม่มีน้ำหมักปลาผมก็เลยใช้น้ำปลาร้าแทนนะครับทดลองแล้วใช้ได้ครับ มีสารอาหารเยอะด้วยนะ มีทั้งผงชูรสมีทั้ง อะไรที่เขาปรุงให้เราเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้นมครับนมจืดครับ นมจืดนี่ใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับแต่เราจะใส่สัก อุ้ยสองช้อนโต๊ะนะครับประมาณนะครับ เพราะใส่เยอะมันก็เปลืองนะครับ ตรงนี้ก่อน คนครับคราวนี้คนครับ อันนี้เป็นสูตร ใส่ช่วงไอ้ข้าวตั้งก่อนข้าวตั้งท้องนะครับหรือช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ สูตรเขาเรียกอะไรล่ะสูตรรับรวงข้าวครับ ตัวนี้จะดีมากครับ อ่ะคนลืมใส่คนละ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้ก็ที่เราทำ ลองเอ่ออะไรนะ คลิปก่อนนะที่เรามาให้ดูครับนี่แดงดีเหมือนกันครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมจะใส่สัก สองช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้จะไปเร่งการเจริญเติบโตของพืชด้วยนะครับแล้วก็ สร้างความแข็งแรง ทนทาน ให้พืชทนความร้อนนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไอ้นมนี่ก็ไปบำรุง เอ่อ ข้าวต้นข้าวให้ออกรวงดีนะครับฮอร์โมนไข่พวกนี้พวกน้ำปลาเนี่ยสารอาหารครบครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ของผมทำสองฝั่งนะครับคือแบบ อินทรีย์อินทรีย์แบบไม่มีใบนะครับอินทรีย์แบบทำกินเองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบ เคมีครับเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงครับใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวครับ ปุ๋ยเคมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรอินทรีย์เคมีครับ ครับ พอเข้ากันแล้วครับเราก็มาใส่ไอ้นี่นะครับ กรอกใส่เลย การฉีดพ่นนะครับ เราจะเน้นฉีดพ่นในตอนเย็นนะครับในตอนเย็นวันที่ฝนไม่ตกนะครับตอนเย็น แล้วก็ ฉีดตั้งแต่ช่วงช่วงนี้ครับช่วงที่ผมถ่ายนี้อ่าช่วงอะไรนะ เป็นช่วงที่เขาใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวมันก็ใส่เริ่มมาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาครับ ถึงประมาณนี้นะครับช่วงกลางเดือนกันยาครับ ช่วงนี้นะครับก็พ่นไปได้เรื่อยๆครับพ่นไปเรื่อยๆจนข้าวออกรวงครับ ช่วงข้าวออกรวงนะครับ ช่วงข้าวออกรวงเนี่ยที่มันออกรวงที่มาที่เป็นเกสรเราไม่ต้องพ่นนะครับอย่าพ่นนะครับเพราะว่ามันทำให้ ข้าวเกสรของข้าวมันร่วงนะครับจะทำให้มันไม่ติดเม็ดเม็ดไม่ติดนะครับ แล้วก็ เอ่อพอ มันออกรวงแล้วเม็ด เอ่อเกสรมันร่วงหมดแล้วครับเราสามารถพ่นพ่นต่อได้ครับ ช่วงหลังจากที่เราพ่นเอ่อ ที่พ่นที่มันจับเม็ดแล้วครับที่มันติดเม็ดแล้ว เราไม่ต้องใช้ไอ้อันนี้นะครับไม่ต้องใช้น้ำปลาร้านะครับ เพราะมันจะทำให้เม็ดเม็ดมันแตกเลย อะไรนะมันได้รับสารอาหารเยอะเกินไปนะครับใช้แค่ข้าวมูลไข่กับนมสดก็พอครับ หรือใครจะพ่น พ่นเฉพาะ ก่อนที่มันจะออกรวงก็ได้นะครับ พ่นอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับหรือใครไม่มีเวลาก็ สองอาทิตย์ต่อครั้งก็ได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปพ่นกันเลยครับ ครับ ผมก็ไปฉีดมาแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะกลับไปฉีดให้มันเสร็จนะครับ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับคือ ที่ผมฉีดพ่นเนี่ยผมจะใช้ น้ำที่ผสมแล้วสี่สิบลิตรนะครับ ต่อพื้นนาพื้นที่นาหนึ่งไร่นะครับ หรือใครจะใช้ยี่สิบลิตรก็ได้ครับแล้วแต่ใครจะฉีดทั่วถ้าฉีดทั่วได้ก็ได้นะครับยี่สิบลิตรถึงสี่สิบลิตรต่อไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะ ขอลา พี่ๆน้องๆเพื่อนชาวเกษตรทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ และ กดติดตามให้ช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ